ปลูกไปแล้วแมลงกินใบลำไยกีตันนะครับ ทำพรือหล่าว ส่วนมากแล้วที่เราพบเจอนะ แมลงกินใบนี่มันจะกินเป็นรูรูรูกลมๆ นั่นก็คือเกิดจากแมงค่อมทอง ภาษาบ้านเรานะ หรือว่าภาษานู้นก็เรียกแมงอีนูน มันจะมากินในเวลายามเย็นนะครับผม หรือไม่ก็ค่ำๆ นะครับ กินแล้วถึงเป็นรูพรุนทั้งใบเลย กลายเป็นปัญหา เพราะอะไร เพราะมันไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ เมื่อสังเคราะห์แสงไม่ได้ การปรุงอาหารมันก็ไม่ดี ต้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับผม กำจัดถ้าเป็นสายชีวภาพชีวภัณฑ์ กับตัวนี้นะ กัปตันเมทาบิวนะครับผม กัปตันเมทาบิวก็คือบิวเวอเรียบวกเมทาไรเซียม ฉีดพ่นเวลาวันเย็นๆ นะครับ แก่ๆ ค่ำ เพราะอะไร เพราะแมลงตัวนี้มันจะมากลางคืน มาค่ำๆ เพราะฉะนั้นนี่ถูกจริตเลย เพราะสายชีวภัณฑ์มันไม่อันตรายนะ แต่ผมเลือกใช้เพราะอะไรครับ เพราะว่าร้านผมเนี่ยเป็นร้านนะ เป็นร้านขายน้ำขายอาหารแล้วเนี่ย ถึงแต่ว่าใช้เคมีเนี่ย มันจะเกิดปัญหากระทบกับคนที่มาร้านได้ เพราะมันมีกลิ่นเคมี ก็เลยใช้กัปตันเมทาบิวนะครับผม ในการกำจัดนะ แต่ถ้าเพื่อนๆ ใช้ชีวภาพแล้วไม่ได้ผล อาจจะเปลี่ยนไปใช้เคมีกับพวกสารกำจัดแมลงปีกแข็งนะครับผม ลองแล้วนะ